lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรวมวีรกรรมสุดกาวของเหล่าเทพแต่ละคนในเนื้อเรื่องของเกม Genshin Impact นะฮะ เพราะในคลิปก่อนๆเนี่ยเราเคยทำเกี่ยวกับตัวละครที่มีนิสัยแปลกๆกาวๆกันไปแล้ว วันนี้มาถึงคิวของเหล่าเทพทั้ง 5 คนกันบ้าง ถึงแม้แต่ละคนเนี่ยจะมีพลังอันมหาศาล และในเกมเนี่ยก็เป็นตัว meta กันทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ ยกเว้น venti นะ แต่แน่นอนถ้าจะให้พูดถึงความมีมความกาวของเหล่าเทพในเกนชิน ก็ไม่น้อยหน้าตัวละครตัวอื่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันว่าเหล่าเทพแต่ละคนมีวีรกรรมหรือเรื่องอะไรกาวๆฮาๆบ้างนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูนั้นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เช่นเคย ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้นะครับผม และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มกันที่เทพคนแรกก็คือ venti เทพลมประจำเมืองมอนสเตดวีรกรรมสุดกาวของ venti เรื่องแรกก็คือ venti เคยเปิดเผยตัวเองว่าเป็นเทพแห่งลมให้กับชาวเมืองมอนสเตดคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องตอนสมัย patch 1.0 นู่นเลย ตอนที่ดาวรินเนี่ยกำลังคลุ้มคลั่งเป็นภัยต่อเมืองมอนสเตดในตอนนั้นตัวของ venti เองก็บอกกับนักเดินทางว่าเขาต้องไปเอา Holy Lyre หรือพิณของ venti สมัยเป็นเทพในอดีต เพื่อเอามาปลุกดาวรินให้ตื่นจากฝันร้าย โดยที่ของมันเนี่ยก็คือภายในโบสถ์มอนสเตดนั่นแหละ ซึ่งมันอยู่ใน quest เนื้อเรื่องด้วยนะ ถ้าใครยังจำได้ตอนต้นของเกมนะที่เราต้องไปเอาพิณเนี่ยในโบสถ์ความกาวมันก็เริ่มจากตัวนี้แหละ ก็คือ venti เนี่ยไปขอให้ซิสเตอร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าโกเทลินนะฮะส่งพิณที่ถูกเก็บรักษาภายในโบสถ์ให้ แต่ซิสเตอร์คนนี้ไม่ยอมให้ ก็แน่นอนไปถึงเทพประจำเมืองจะให้คนธรรมดาไปได้ยังไง คือมันเหมือนของศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม venti ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมทุกวิถีทางแต่ก็ไม่สำเร็จ หลังจากเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จ venti ก็ได้บอกขึ้นว่าเฮ้ยช่วยไม่ได้นะ ฉันจะมัวหลบซ่อนต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ผู้ศรัทธาที่แสนดีของฉันดีใจซะเถอะ เบื้องหน้าของเธอก็คือเทพแห่งลมบาบาตอสเองไงล่ะ ตกใจใช่ไหมล่ะ <laughs> ถือว่าตอนนั้นเนี่ย venti เนี่ยก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้กับซิสเตอร์ได้รู้แล้ว คือโอ้โหพูดความจริงหมดเลยนะ แต่ซิสเตอร์ตอบไปว่าโอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอกลับไปจัดการงานในวิหารก่อนก็แล้วกัน สรุปคือซิสเตอร์ไม่เชื่อนะ แถมเดินกลับไปทำงานแบบไม่เหลียวแล venti เลยทีเดียว แถมยังมาบอกกับนักเดินทางว่า venti น่าสงสัยมากๆ ก็เป็นซีนที่ถือว่ากาวมากๆนะ อุตส่าห์บอกความจริงกับเขาว่าเราเป็นเทพ แต่เขาไม่เชื่อนะ ซึ่งไม่แปลกใจหรอกดูจากสารหน้าสารรูปของ venti <laughs> ยังไม่หมดครับ คือต่อจากเมื่อกี้เลย คือในเมื่อซิสเตอร์ไม่ยอมให้พิณ สุดท้ายในเหตุการณ์ใน quest ก็คือนักเดินทางกับ venti ก็เลยไปขโมยพิณมาซะเลยนะ ในตอนนั้นเองเนี่ยทั้งสองได้ถูกทหารเจอตัวกำลังวิ่งหนีอยู่ เข้าไปหลบในร้านของดีลุก พวกทหารเนี่ยก็วิ่งตามเข้ามาในร้านเหล้าของดีลุก พยายามถามหาคนที่น่าสงสัย แต่ดีลุกเนี่ยก็เหมือนช่วยเรา ก็คือไม่บอกว่ามีนักเดินทางกับ venti มาแอบอยู่นี่นะ หลังจากพวกทหารออกไปในดีลุกหันกลับมาหาเรา บอก venti ก่อนเลยว่าเอาเหล้าที่ขโมยไว้จากตู้วางไว้บนโต๊ะซะ <laughs> สรุปคือมาหลบร้านเขาไม่พอ แอบหยิบเหล้าร้านเขาไปด้วยนะ โอ้โห มันร้ายจริงๆคนนี้ ยังไม่จบวีรกรรมสุดกาวของ venti ต่อมาคือในอีเวนต์ patch 2.6 หรือเทศกาลอิโรโดริ ซึ่งตอนนั้นตัวของนักเดินทางเนี่ยได้บังเอิญมาเจอกับ venti ไพมอนตกใจมากเลยประมาณว่ามาไงวะเนี่ย และข้างๆ venti เนี่ยก็มีซาระที่น่าเคร่งเครียดอยู่ สรุปเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือซาระเข้าใจว่า venti แอบลักลอบเข้าอินาซุมะมาแบบผิดกฎหมาย ถูกจับได้ภายในกล่องขวดไวน์ของเรือที่บรรทุกมานะฮะ แถมตอนถูกจับยังได้บอกด้วยว่า ก่อนหน้านี้พวกนักเดินทางก็ใช้วิธีการคล้ายกันแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ซาร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็คือหันมาทางเราอย่างไวเลยไพมอนกับนั้นในทางนี้คือเลิ่กลั่กเลยทีเดียวแต่ venti เนี่ยก็มาเฉลยว่าเขาเนี่ยได้บัตรเชิญมาจากอายาโตะไม่ได้เข้ามาแบบผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะฮะแล้วก็เดินทางมาพร้อมกับเรือขนไวน์ของคนรู้จักที่เมืองมอนสเตดเจ้าของเรือใจดีก็เลี้ยงไวน์ venti ก่อนที่ venti เนี่ยจะเมาแล้วก็เผลอหลับในกล่องไวน์ก็เลยเป็นเหตุการณ์มาแบบนี้นั่นเองนะฮะอะไรกันครับเนี่ยเทพแห่งลมของเรา แล้วก็มีวีรกรรมยิบย่อยที่เราไม่ได้เห็นผ่านเนื้อเรื่องหลักด้วยนะอย่างเช่น venti เคยขโมยคทาของเทพเจ้าน้ำแข็งซาริซาแล้วก็เอาไม้เท้าของฮิริเชลไปวางไว้แทนจนทำให้เหล่านักบวชที่เคารพบูชาเทพเจ้าแห่งลมไม่ถูกใจกับสิ่งนี้นะอารมณ์ว่าเป็นวีรกรรมที่ดูแล้วไม่น่ายกย่องสักเท่าไหร่และวีรกรรมสุดท้ายที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาให้ทุกคนฟังในคลิปนี้เป็นวีรกรรมที่ไม่น่าเชื่อมากๆก็คือ venti เคยเมาจนเผลอเทไวน์ใส่หัวของ zhongli ด้วยนะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากข้อมูลไอเทมปีก Wings of Shimmering Galaxy ที่เป็นของแจกในกิจกรรมครบรอบ1ปีคือเนื้อหามันยาวนะแล้วก็ต้องตีความด้วยแต่เราสรุปมาให้แล้วนะครับโดยประเด็นคือบรรทัดหนึ่งเนี่ยมันบอกว่าต่อมาหินก็ได้ยอมรับได้หยิบภาชนะขึ้นมาแล้วพูดว่าการแสดงของท่านยอดเยี่ยมยังไม่มีใครเทียบได้แต่ในครั้งถัดไปท่านเมาและเทไวน์ลงบนหัวของข้าอีกแล้วก็ข้าจะโกรธท่าน <laughs> ซึ่งประโยคนี้เนี่ยอ่านดูแล้วก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก zhongli พูดกับ venti ซึ่งโอ้โหอภิมหาโคตรกาวนะพูดถึงความเมาเมากาวๆคือ venti เนี่ยเป็นตัวแทนได้ดีสุดแล้วเพราะว่าคือขี้เมาของจริงนะตามนิสัยเลยนะก็สมเป็นเทพแห่งอิสรภาพจริงๆถ้าจะให้พูดต่อเกี่ยวกับ venti เนี่ยน่าจะพูดได้อีกถ้าเราไปหาเพิ่มแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเทพคนอื่นจะไม่มี airtime มาถึงเทพคนต่อมาของเราก็คือ zhongli นั่นเองเทพหินประจำเมืองหลีเว่นะถ้าจะให้พูดถึง zhongli ในมุมมองของตัวละครตัวอื่นในเกมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าดูน่าเคารพแข็งแกร่งเป็นคนฉลาดและวีรกรรมในอดีตของเทพหินเนี่ยเป็นเทพนักรบเทพไร้พ่ายนะฮะแต่ในมุมมองของเราผู้เล่นหรือนักเดินทางเนี่ยก็เห็นได้เลยว่า zhongli มีมุมกาวเยอะเช่นกันวีรกรรมความกาวเรื่องหลักที่ทุกคนรู้จักกันของ zhongli ก็คือเรื่องของการไม่พกเงินนั่นเองนะเป็นเทพแห่งหินผู้สร้างเงินนะคือเป็นไอโรงผลิตเงินแห่งทวีปแท้ไว้เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะแต่ว่าไอตัวเทพเนี่ยดันไม่มีตังพกนะฮะโดยต้นตำรับของจุดนี้ก็คือใน quest พิธีส่งเซียนเป็น quest เนื้อเรื่องแรกๆเลยของเมืองหลีเว่นะตัวเราเองกับ zhongli เนี่ยก็ไปหาของสำหรับการทำพิธีส่งเซียน อารมณ์เหมือนเป็นพิธีศพของเทพนั่นแหละและของแต่ละอย่างที่ zhongli พาไปซื้อเนี่ยมันแพงมากๆซึ่ง zhongli เนี่ยก็เหมือนเป็นคล้ายๆคนพื้นบ้านที่ความรู้เยอะมากคือบอกเราหมดเลยว่าต้องมีอันนี้ต้องมีอันนั้นนะแล้วตอนที่เราจะไปซื้อหินหยกเนี่ยหลังจากดูสินค้าและต่อรองอะไรกันเสร็จสรรพเรียบร้อย zhongli ก็ได้บอกกับเราว่าโอเคเลิกเสร็จแล้วก็ไปกันเถอะแล้วไพมอนก็ต้องขัดนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือยังไม่ได้จ่ายเงินนะฮะถึงแม้จะบอกครึ่งราคาแต่ก็ต้องจ่ายเงินด้วย zhongli ก็เลยตอบกลับมาว่าขอโทษด้วยลืมเรื่องจ่ายเงินอีกแล้วและไม่ได้เอาตังค์มานะฮะ <laughs> ซึ่งตอนนั้นเรากับไพมอนเนี่ยก็กุมขมับเลยทีเดียวและไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะคือไม่มีครั้งไหนเลยที่ zhongli พกตังค์มาซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปในเนื้อเรื่องในอดีตคือ zhongli เนี่ยสมัยยังเป็นเทพอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่สร้างโมราขึ้นมาเองเวลาซื้ออะไรเนี่ยก็คือเหมาร้านได้เลยคือมีเงินทุกบาททุกสตางค์ในโลกใบนี้ปัจจุบันนี้ zhongli ไม่ได้ทำอันนั้นแล้วไม่ได้เป็นคนเสกเองแล้วก็เลยติดนิสัยในสมัยก่อนที่ไม่พกตังค์มานั่นเองนะคือโอ้โหคือกิมมิคนี้เนี่ยผมชอบมากนะไม่รู้ว่า HoYoverse เขาคิดได้ยังไงคือมันเป็นกิมมิคประจำตัวเทพหินที่โคตรลงตัวเลยเป็นตำนานของเกนชินแล้วยังเป็น character มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเรื่องของการของ zhongli ยังมีอีกก็คือ zhongli การแสดงนั่นเองนะ เรื่องนี้ถ้าผู้เล่นใหม่เข้ามาตอนที่ patch หลังๆเนี่ยอาจจะไม่รู้เพราะมันมาจากกิจกรรม Lantern Rite patch 3.4 หรือช่วงปีที่แล้วเลยในตอนนั้นเองเนี่ยฮูเต๋าเนี่ยนะทุกคนไปกินข้าวกันที่ร้านซึ่งในวงนั้นจะมีซิงชิวเซียงหลิงชงหยุนและก็ฮูเต๋าหลังจาก4คนคุยมาสักพักหนึ่งเซียวก็ได้ถูกฮูเต๋าเชิญเข้ามาด้วย zhongli พอเห็นเซียวปุ๊บก็ลุกขึ้นและชื่นชมตัวของเซียวว่าเป็นเซียนที่เก่งกาจเอาง่ายคือ zhongli ทำเนียนเหมือนรู้จักเซียวในฐานะว่าเป็นเซียนอ่ะไม่ใช่เป็นเทพซึ่งเซียวตอนนั้นเห็น zhongli ก็พูดแบบนั้นดูเลิ่กลั่กไปเลยนะ <laughs> และระหว่างทุกคนกำลังคุยอยู่ตอนนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นที่หน้าประตูยังไม่จบมีตัวป่วนมาอีก venti เข้ามาจากไหนก็ไม่รู้นะฮูเต๋าก็เลยเชิญ venti มาร่วมโต๊ะทานข้าวด้วยแบบงงๆหลังจากนั้นเนี่ยซิงชิวก็ได้ทักทาย venti เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเคยรู้จักกันมาแล้วในงานเทศกาลที่เมืองเอนาซุมะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มาถึงฉากกาวในตำนานก็คือ zhongli ตอนนั้นถาม venti ว่าท่านคนนี้คือคนรู้จักของนายน้อยซิงชิวสินะดูท่าทางจะรู้จักกับเซียวด้วย <laughs> เซียวนี่คือยิ่งเลิ่กลั่กเข้าไปใหญ่ หลังจากนั้น zhongli ก็ได้พูดว่าโอเคฉันพอเข้าใจแล้วฉันชื่อ zhongli ยินดีได้รู้จักในฐานะเพื่อนใหม่คือเอาเป็นว่า zhongli กับ venti เนี่ยทำตัวเหมือนไม่รู้จักกันนะแล้ว zhongli ก็แสดงว่า venti เป็นเพื่อนใหม่โดยการพูดโยงกันไปมาเหมือนกับว่าโอเคฉันเคยได้ยินคุณทำอย่างนั้นทำอันนี้มาเคยได้ยินชื่อเสียงของคุณนะฮะคือด้วยความที่ทั้งสองคนในสมัยก่อนคือสนิทกันมากนะ zhongli กับ venti เนี่ยเป็นแค่2คนที่เป็นเทพรุ่นเก่านะนอกจากนั้นเป็นเทพรุ่นใหม่หมดเลยและในวงบทสนทนานี้เนี่ยก็มีคนที่รู้ว่าสองคนนี้เป็นเทพด้วยซึ่งมีเพียงแค่3คนคือมีเราเองมีไพมอนแล้วก็เซียวซึ่งคนนี้น่าสงสารสุดในตอนนั้นคือเซียวที่เลิ่กลั่กสุดๆไปเลยแบบกลัวว่าความจะแตกเพราะสองคนนี้เนี่ยคุยกันแบบว่าดูไงก็ไม่น่าจะเนียนได้คือโคตรละครนะซึ่งใน cutscene เนี่ยมันฮากว่านี้มากนะถ้าไปดูแบบเต็มๆและก็ยังมีอีกครั้งนึงด้วยนะล่าสุดเลยนะ zhongli การแสดงก็ได้กลับมาใน quest ในเรื่องของเซียงหยุนหรือเจ้าวังวนเมคานั่นเอง <laughs> เทพหินของเรานี่แสดงเก่งมากคือใครยังไม่เล่น quest ของ patch นี้เนี่ยก็ข้ามไปได้นะเพราะมี spoil นิดๆนะแต่ไม่ได้ spoil เยอะอะไรนะเรื่องของเรื่องก็คือหลังจากเซียงหยุนได้ย้ายบ้านเข้ามาในลีเว่เนี่ยในตอนนั้นเซียงหยุนเองก็เอาข้าวของทรัพย์สมบัติมาขายให้กับพ่อค้าคนหนึ่งแล้วพ่อค้าเนี่ยก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญมาประเมินมูลค่าซึ่งก็คือ zhongli นั่นเองนะแล้วพอเซียงหยุนกับ zhongli มาเจอกันเนี่ยก็เหมือนตอนเจอ venti เป๊ะเลยก็คือเหมือนเป็นการแสดงละครว่าเฮ้ยเซียงหยุนเป็นเพื่อนเก่าของเขาบังเอิญมาเจอที่นี่และเซียงหยุนเนี่ยก็เป็นเซียนในเหมือนมันก็ feel เหมือนใต้บังคับบัญชากันอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมก็เลิ่กลั่กกันเหมือนเซียวเลยนะแต่ก็ไหลตามนั้นไปจนจบส่วนตัวเราเองกับไพมอนเนี่ยก็มองสองคนนั้นคุยกันเนียนๆก็มองตากันไปมานี่แหละคือ zhongli การแสดงนะ <laughs> เนียนสุดๆเนียนไม่หยุดที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องยิบย่อยแล้วเช่นมีตำนานเล่าว่ามังกรอัสตาฮานั้นเนี่ยซึ่งถ้าเราไปสู้บ่อยๆในบอสรายสัปดาห์เนอะก็จะเห็นว่าคือตามฉายาหรือตามศักดิ์มันเหมือนเป็นมังกรหินนะแต่ดูไงมันก็ไม่เหมือนมังกรมันดูเหมือนอึ่งอ่างมากกว่ามีเขานะตัวป้อมๆใช่ไหมซึ่งมันก็โยงไปที่เนื้อเรื่องของเมืองหลีเว่ที่มีคนเคยเล่าให้นักเดินทางฟังว่าเทพแห่งหินฝีมือการแกะสลักไม่ค่อยดีนัก <laughs> ซึ่งถ้าดูจากรูปลักษณ์ของอัสตาฮาที่ zhongli เป็นคนสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะและความกาวนิดๆเรื่องสุดท้ายของ zhongli คือเขาไม่ชอบกินอาหารทะเลเพราะว่าพอเห็นอาหารทะเลเนี่ยก็นึกถึงโอเชียลนะอาจจะนึกถึงโอเชียลที่เป็นเทพที่เราเจอด้วยนะที่ zhongli เคยจัดการไปในอดีตที่ทุ่มเกาะใส่นั่นน่ะเพราะ zhongli เนี่ยอ้างว่าความจำดีเกินไปแล้วก็มีกลิ่นคาวที่ล้างยังไงก็ล้างไม่หมดนั่นเองนะก็นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลนะเป็นวีรกรรมสุดกาวของ zhongli ที่มีในตอนนี้นะครับส่วนคนแรกเนี่ยเรื่องราวมันเยอะเพราะว่าอยู่มานาน ไปต่อที่คนที่ 3 ก็คือ raiden shogun หรือเอนั่นเองนะขอรวมเป็นคนเดียวกันเลยนะเป็นเทพแห่งสายฟ้าประจำเมืองอินาซุมะประเด็นหลักๆของ raiden shogun คือก่อนที่หน้าที่มาเจอเราเนี่ยเขาอยู่ในดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์มานานมากคือไม่เคยโผล่ตัวมาข้างนอกเลยนะเอาแต่นั่งสมาธิอยู่แล้วให้ปล่อยบอททำงานใช่ไหมแต่พอจบ quest ในเรื่องเนี่ยเอหรือ raiden shogun ตัวจริงที่ไม่ใช่หุ่นน่ะก็ได้เริ่มออกมาพบปะชาวเมืองมากขึ้นซึ่งเธอชอบปรากฏตัวแบบไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างคืออยู่ดีๆอยากมาก็มาอยากไปก็ไปแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นเหมือนโชกุนคือแบบกษัตริย์ประจำเมืองอย่างเงี้ยทุกคนในเมืองก็เคารพเธออย่างมากแต่อยู่ดีๆมาโผล่ตัวหน้าเราทุกคนก็จะงงถูกไหมซึ่งเอเนี่ยมาแบบนี้บ่อยมากๆนะอย่างเช่นใน quest ในเรื่องฉากแรกเนี่ยก็จะมีฉากที่เอชวนเราออกไปเดินเล่นในเมืองพอเดินเล่นปุ๊บเนี่ยชาวเมืองตกใจกันใหญ่แบบทำตัวไม่ถูกเลยนะ แล้วเขาก็บอกเราด้วยว่าสภาพเมืองในปัจจุบันน่ะดูไม่ค่อยเหมือนความทรงจำของเธอเลยเพราะว่าเธอไม่ได้ออกมาดูเมืองของตัวเองนานมากๆขนาดคำว่าถ่ายรูปเนี่ยยังงงเลยว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในรูปได้ยังไงก็คือเธอไม่รับรู้อะไรภายนอกเลยนั่นเอง แล้วตอนที่มันมีเทศกาลงานประชันความกล้า patch 3.3 อยู่ๆไรเดนเอเนี่ยโผล่มาระหว่างนั้นเดินทางคุยกับอายากะอยู่แบบงงๆคือผู้เล่นอย่างเรานี่ยังตกใจเลยนะ <laughs> ดูเหมือนตั้งใจใส่มาให้คนเล่นตกใจหรือเปล่าแล้วก็มีแผ่นหนึ่งด้วยในเทศกาลเอโรโดริที่เป็นบทของคุโจซาระตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขาไปต่อคิวซื้อรูปปั้นของไรเดนนะรูปปั้นท่านนโรคามิผู้ยิ่งใหญ่นะแล้วซาระเหมือนซื้อไม่ทันก็เสียใจที่ไม่สามารถซื้อรูปปั้นได้ทันแต่อยู่ๆเอก็เดินเข้ามาอยู่ข้างหลังของซาระที่กำลังพูดเรื่องรูปปั้นอย่างเมามันอยู่ว่ามันเจ๋งแค่ไหนยังไงนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเอไปยืนอยู่ข้างหลังแล้วคือช็อตนั้นคือฮามากนะแล้วพอซาระเห็นปุ๊บก็เขินทำตัวไม่ถูกขอตัวกลับไปทำหน้าที่ต่อเลยแล้วความดีต่อใจช่วงนั้นตอนนั้นก็คือพอเอรู้แบบนั้นใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเอมีการจัดส่งรูปปั้นนารุคามิเนี่ยเข้าไปให้ซาระถึงที่ทำงานเลยด้วยนะถือว่ากาวมากและน่ารักมากสำหรับตอนนั้นและยังมีอีกครับไรเดนก็คือมีความกาวอีกคือไม่มีเงินสักบาทเดียวเลยนี่คล้ายๆ zhongli แต่ว่า zhongli เนี่ยคือไม่พกตังค์ไรเดนคือไม่มีเงินเพราะอะไรเพราะว่าตอนอยู่ในดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรเลยนะ <laughs> หรือถ้าต้องการอะไรก็ให้สำนักเทนเรียวส่งมาให้ก็ได้คือจริงก็อยากได้ทุกอย่างก็ได้หมดแหละ แล้วก็เรื่องสุดท้ายท้ายสุดเป็นกิมมิคของตัวละครตัวนี้ก็คือเธอทำอาหารไม่เป็นถึงขนาดที่เอบอกกับเราเลยว่าเธออย่าให้ฉันทำอาหารเลยนะทำได้หมดแหละทุกอย่างอะยกเว้นเรื่องทำอาหารซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เชื่อมโยงกับเรื่องตัวละครด้วยเพราะว่าเอเนี่ยมีคนเอาอาหารมาถวายให้ถึงที่ตลอดก็เลยไม่ต้องทำเองนะเรื่องนี้คือโดนล้อบ่อยสุดแล้วผมชอบมาเลยเรื่องในเวลาทำ quest หนึ่งที่เป็น quest พาเด็กไปบูชาเทพเมืองสายฟ้าเนี่ยถ้าเลือก choice ที่เป็นอาหารเนี่ยคือได้ตลอดนะผ่านนะถ้าเลือก choice ที่ไม่ใช่อาหารคือไม่ผ่านนะฮะ ก็นี่แหละวีรกรรมสุดกาวของ raiden shogun หรือไรเดนเอนะฮะ มาถึงเทพคนที่4ของเกมนี้ก็คือ Nahida เทพไม้ประจำเมืองซูเมรุเอาจริงในบรรดาเทพทั้งหมดเนี่ย Nahida ดูเหมือนเป็นเทพที่ปกติสุดแล้วนะคือดูกาวน้อยสุดแล้วมีวีรกรรมนิดเดียวอันหนึ่งเรื่องแรกก็คือ Nahida เนี่ยเป็นเหมือนคุณแม่มือใหม่ที่เห่อลูกมากๆลูกที่ว่าเนี่ยก็คือวอนเดอร์นั่นเองคือบอกไว้ก่อนว่าสองคนนี้เนี่ยไม่ใช่แม่ลูกกันจริงๆนะเพราะว่าหลังจากจบเหตุการณ์ quest ของเขาเนี่ยสกาดามุชก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวอนเดอร์และคนอื่นๆเนี่ยก็จะจำไม่ได้ Nahida เนี่ยก็รับมาดูแลแถมช่วยปกปิดตัวตนให้ด้วยระหว่างที่วอนเดอร์อยู่กับ Nahida เนี่ยก็จะคอยสอนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างที่เรารู้กันครับวอนเดอร์เนี่ยจะค่อนข้างปากแซบกับทุกคนแต่คนเดียวที่เขาไม่กล้าแซบด้วยคือ Nahida นั่นเอง แล้วมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ฮามากคือในกิจกรรม patch 3.6 หรืองานกีฬาสีซูเมรุนะตอนนั้นเองเนี่ยสถาบันกำลังจะจัดการแข่งขันภาควิชาขึ้นระหว่างที่แนะนำตัวแทนของภาควิชาต่างๆอยู่นั้นอยู่ๆก็มีผู้เข้าแข่งขันที่ชื่อสมหมวกเข้ามาด้วย ซึ่งนั่นก็คือวอนเดอร์นั่นเองนะที่มาที่ไปคือวอนเดอร์เนี่ยได้บอกว่าถูก Nahida ลงทะเบียนให้เข้าไปอยู่ในภาคสมุฏฐานวิทยาแถมตั้งชื่อสุดกาวให้ด้วยนะว่าสมหมวก <laughs> ชอบมากชอบชื่อมากนะตอนผมเห็นครั้งแรกนี่ผมงงมากเลยชื่อนี้มันคิดได้ไงวะเนี่ย แล้วความตลกคือในจดหมายวันเกิดของวอนเดอร์เนี่ยมันจะมีบอกประมาณว่าทุกครั้งที่วอนเดอร์โดดเรียนเข้าไปในป่า Nahida จะรู้ตำแหน่งและตามเขาเจอได้ทุกครั้งนะซึ่งวอนเดอร์เนี่ยตกใจมากกับเรื่องนี้และสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังนั้นคือเหล่าอารานารานั่นเองที่เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดทำให้ Nahida เนี่ยเป็นเทพที่รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในป่าโอ้โหสุดยอดเทพมากสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยของ Nahida คือไม่ชอบซีฟู้ดนะอาหารทะเลเหมือน zhongli โดยเธอได้บอกว่าอาหารทะเลเนี่ยมันกำเนิดขึ้นจากที่มืดมิดไร้ขอบเขตจากทะเลลึกที่ฉันไม่อาจเข้าใจได้ถ้าให้กินพวกมันแล้วก็คงไม่ต่างอะไรจากการให้กลืนเมฆดำที่สกปรกมอมแมมเข้าไปหรอกก็จะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นมีเทพ2คนแล้วที่ไม่กินซีฟู้ดเราก็ไม่ควรกินนะเอาล้อเล่นนะกุ้งเผาของโปรดเลยนี่แหละก็คือวีรกรรมเท่าที่เห็นนะของ Nahida นะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเทพที่จริงจังนะใส่ใจนะมีสาระนะไม่กาวเท่าไหร่นะเหมือนคนด้านบนนะฮะ มาถึงเทพคนที่5สุดท้ายก็คือ Furina นั่นเองเทพน้ำประจำเมืองฟอนเทนนะความกาว Furina เนี่ยแสดงออกมาชัดเจนมากๆตั้งแต่เจอเธอครั้งแรกเลยซึ่งต้องบอกว่าความกาวที่เราเห็นก่อนที่จะเฉลยใน patch 4.2 ซึ่งตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วว่า Furina เป็นใครยังไงนะคือมันเป็นความกาวที่เหมือนจะแสดงออกมาอันนี้มันจะมีความต่างกับเทพข้างบนเพราะเทพข้างบนเนี่ยกาวแท้ๆเลย Furina นี่เหมือนกาวแสดงกาวจำใจซะมากกว่าอย่างเช่นในตอนแรกสุดเลยเนี่ย Furina ออกมาต้อนรับเราเลยนะด้วยตัวเองพร้อมทั้งทหารและบริการด้วยเปิดตัวแบบอลังการนะแล้วคำพูดในตอนนั้นก็คือพยายามแสดงให้เราเห็นว่าเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนักเดินทางพยายามตอกย้ำว่าตัวเองคือเทพนะบอกเลยว่าอย่างเบียว <laughs> แล้วตอนที่ Furina เนี่ยได้พูดประมาณว่าเรามีความตั้งใจจะประลองกับนักเดินทางต่างแดนผู้นี้และนักเดินทางเนี่ยตั้งท่าเตรียมสู้ Furina นี่คือไปไม่เป็นเลยนะคือประมาณว่าจะขู่ให้กลัวแต่ว่านักเดินทางเนี่ยดูพร้อมบวกก็เลยแถไปว่าประลองในชั้นศาลต่างหากแล้วก็ยัดคดีใส่เราซะงั้นนะฮะแล้วพอ Furina ทำตัวเต๊ะๆตลอดเนี่ยก็มีพี่นิวมาเผาอีกโอ้พี่นิวเนี่ยมาถึงก็บอกเราเลยนะว่าตรงที่นั่งกิตติมศักดิ์ด้านบนนั้นเนี่ยเจ้านั่นนั่งเตะท่าเราไม่ได้สักพักแล้วเพื่อแสดงท่าทางที่ตัวเขาคิดว่าเท่ที่สุดให้พวกคนเห็นในเว็บแรกนะซึ่งพี่นิวเนี่ยก็หมายถึง Furina นั่นเองคือไปนั่งวางมาดรอนานแล้วซึ่งตอนนั้นนะก็ฮามากเลยช็อตนี้ แม้แต่ตอนที่แพ้คดีเรานะก็คือตอนที่กล่าวหาว่าลีเน่เป็นฆาตกรแล้วเราเนี่ยสามารถแย้งได้ Furina เนี่ยก็เหมือนจะเดินหนีไปดื้อๆเลยแต่ถูกพี่นิวห้ามไว้ก่อนหรือจะเป็นตอนที่อเล็กชิโนมาขอพบ Furina ซึ่งทีแรกเนี่ย Furina คิดว่าพี่นิวจะไปร่วมพูดคุยด้วยแต่พอรู้ว่าพี่นิวไม่ไปปุ๊บ Furina ก็โวยวายใหญ่เลยบอกจะเอาพี่นิวไปด้วยให้ได้ความกาวทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยพอผ่าน patch 4.2 ไปเท่านั้นแหละโอ้โหเรารู้เลยว่ามันคือการแสดงเป็นเทพของเธอนะก็เลยเปลี่ยนจากความฮาความตลกเป็นความน่าสงสารแทนโอ้โหต้องแบบเตะตลอดขนาดนั้นแต่หลังจาก Furina ลงจากตำแหน่งแล้วก็ยังมีความกาวอยู่บ้างอยู่ดีนะก็คือ Furina เนี่ยเป็นคนกลัวผีมากในช่วงท้ายของ quest เนื้อเรื่องของ patch กิจกรรมล่าสุด Lantern Rite 4.4 เนี่ยเขาก็เล่าให้เราประมาณว่าหลังจากอ่านเรื่องสยองขวัญของริเว่เสร็จเธอต้องเปิดไฟนอนทุกคืนเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตอนที่นาเวียกับคอรินน่ะชวน Furina กลับบ้านด้วยกัน Furina ตอนนั้นก็ดูเหมือนเกรงใจไม่กล้าตอบไปตรงๆจนฮูเต่าเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่ากลับบ้านคนเดียวระวังเจอผีนะ Furina ก็เหวอเลยแล้วก็เลยยอมกลับบ้านกับนาเวียกับคอรินเลยบอกว่าเนี่ยคุณผู้หญิงที่เคารพทั้งสองท่านท่านสุภาพสตรีเพื่อนรักทั้งสองช่วยพาเราไปด้วยนะก็เลยได้ข้อสรุปมาว่า Furina นั้นกลัวผีมากๆนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับวีรกรรมสุดกาวของเทพน้ำ Furina ซึ่งเอาจริงนะ Furina ร่างเนี้ยร่างปกติที่ลงมาแล้วเนี่ยกับร่าง Nahida ดูเหมือนเป็นเทพที่ปกติสุดแล้วเมื่อเทียบกับ3คนที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนแรกสุด venti นี่คืออภิมหาแห่งความกาวเลย นี่แหละก็คือการรวมวีรกรรมสุดกาวของเหล่าเทพแต่ละคนในเนื้อเรื่อง Genshin Impact นั่นเองนะโอ้โหจัดเต็มมากสำหรับคลิปนี้ใครฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่าเทพคนไหนกาวสุดก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมมั่นใจว่าทุกคนก็เห็นด้วยกันอยู่แล้วว่าเทพที่กาวที่สุดก็คือน่าจะเป็นเทพลมนั่นเองนะเอาเป็นว่าชอบความกาวของเทพอันไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะจะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบสไตล์ไหนชอบกาวจริงจังชอบกาวตลกตลกหรือชอบกาวแบบอ่องๆนั่นเองนะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะแล้วก็อยากดูเนื้อเรื่องอันไหนของเกม Genshin Impact อีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้และลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย